ไป
อัลพาร์ด นนทบุรีเลยครับนี่ทะเบียนครับ
ครับผม หกโมงเย็นครับเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นติดตั้งอันข้างหน้านี่เสร็จเลยปิดเลย ครับผม
ตึมๆทุกอย่างมัน
ครับ
มันสิหาวขึ้นมาที่มันสิเป็นตู้
ติดจักติดจัก
หามบอกคอยปิดมือเนี่ยคอยหยิบเปิด
เออ
เลยหามบอกคอยปิด
ห้ามห้ามห้ามช่างแม่นว่า
อีหลี แต่ขอคำเดียวเท่านี้แหละ
กับห้ามหนีเมื่อนอนก่อน
แมนหามนี้มานอนก่อนยืนไม่ได้ไปทางไหนแม่
ผมบ่รับงานเลยครับเพื่อ เสียนุ่นครับ
เออ
เพราะว่าเสียนุ่นบอกว่า ว่าให้ไปใส่
เออ
สามสี่มื้อสุดท้าย
ครับ
ต้องตรวจงานอยู่นี่
เพิ่นหันผมประทับใจเสียงแหลมมันน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราฟังนี่แหละ
นี่แหละรอฟังครับเมื่อคืนบ่ได้ฟังน้ำหมูคือว่าเปิดตอนตีสามตีสี่
โอ้
เปิดหกโมงเช้าเปิดหกโมงเช้า
ผมโมงเช้าบ่
เมน
ปาน นี่ล่ะนี่ล่ะสิฟัง
เสียเสียเสีย
เอาหกโมงแรกนี่ตัวนี้เอาหก
เอาหกโมงเลี้ยงแล้วนี่ครับได้เวลาทำการแสดงแล้วนี่
เออให้พี่น้องเบิ่งซีรีส์ก่อนค่อยเบิ่ง
ในสดแน่ในสดแน่
เออ
สาวน้อยมาหาผม
เอา
เอามาหาบ่ถ่ายอยู่บ้าน
เอานี่แหละครับ สิบแปดนาฬิกาพี่น้องไปเบิ่งสาวน้อยเดอะซีรีส์ อี พี ที่สาม
ลังมาก
นะครับ
เอาเขาเอาเขามาส่งก่อนได้ล่ะ
ทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอามาชมรถกันตัว
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องคนนี้ครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
โอ้รถ สี่ห้าสี่เก้าเด้อพี่น้อง
หมดที่มานี่เนาะ
งวดสี่มาครับแม่นบ่ครับไอ้
แมน
สี่ห้าสี่เก้า โอ้คืองามเนี่ยรถเพิ่น งามงามงามแห้งพี่น้อง สวยงามเลยครับเอาผาด เอาผาด นี่สวยๆเลยครับพี่น้องรถบอสโจนะครับ บรรยากาศภายในงานครับ บ่มีฝนแล้วครับบ้องหันคืมมาครับบาดที่นี่แจ้งออกแล้วครับนี่ ทีมงานก็กำลังเร่งครับนี่ไฟที่ ติดอ่าซองเข้ามานะครับ ใส่ทัดนะครับแล้วก็ ติดซองเข้าหน้าเวทีนะครับ ทัดกับไม่ไหม้เลยนะครับนี่ นายสร้าง
ครับผม
โอ้นายสร้าง พ่อจ้างเนี่ยนายสร้างหมดเนี่ย นี่ครับพี่ชายคนออกแบบทำระบบไฟซีนไฟทั้งหมด แล้วก็ ให้ไซส์อาจารย์มดต่อ เฮาเฮ็ดเป็นเพลงเลยเนาะครับแม่นบ่ครับเฮาเฮ็ดเป็นเพลงเลย ทำเป็นเพลงเลย เพราะว่าแต่ละเพลงเรารู้สคริปต์อยู่แล้วนะครับปั๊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 บ มันจะออกมาสมบูรณ์แบบเลยครับ ถ้ามีเพลงใหม่เลยครับบัน ก็เฮ็ดใหม่บ่ครับ
เล่นเล่นสด
อ๋อถ้ามีเพลงใหม่ก็เล่นสดเอา
เวลาก็ทำใหม่
ครับถ้ามีนี่ครับช่วยกัน คนละไม้คนละมือครับ อาจารย์มด ได้ไหมครับ โอ้ เบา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 
ขาค้ำ
เอาขาหนีไปไหนนี่ ต้องยึดบ่นี่มดหรือหรือค้ำขาหนีซื่อๆบ่
แต่จริงๆอะต้องยึด
ต้องต้องสลิงเนาะ นี่ครับบรรยากาศเตรียมงานเตรียมความพร้อมครับ อ้าว อีกสักครู่ครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปนะครับ